สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูรถ เครื่องยันม่าหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น นี่นะครับ ES 105C นะครับ ก็ ว่ากันง่ายๆก็น่าจะเป็น ES 7นะครับ นี่ครับสังเกตจากตัวนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวพี่ทำอะไรบ้างนะพี่ตัวนี้เป็นอะไร
นะครับไม่รู้เครื่องไม่ติด
ไม่ติดอันนี้คือจะเอาไงจะเอาฟิตใหม่เลยใช่ไหมหรือยังไง
จะทำให้มันติดอ่ะ
อ๋อทำให้มันติดอย่างเดียว
ติดแล้วมันถ้า มันจะเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรถ้ามันฟิตใหม่ก็ฟิต
คือก่อนจะพังนี่คือมันก็ใช้งานปกติ
ก็ใช้ไปแล้วไปจอด
อ๋อไปจอดนาน
แล้วมันไม่ติด
อ๋อ ก็
จอดทั้งครึ่งปี
<coughs> น้ำมันเครื่องก็ยังไม่กินใช่ไหม
ยังไม่กิน
ยังไม่กินเดี๋ยวเพิ่งลื้อนะเดี๋ยวดูชุดปั๊มก่อน ดูดิว่ามันเป็นไงลองหมุนดูก่อนก็ได้ช่าง เดี๋ยวดูสิพี่อยู่ที่ไหนนะพี่
ลพบุรี
ลพบุรี
เขื่อนป่าสัก
อ๋อเขื่อนป่าสักก็มากันเยอะนะทางลพบุรีนะพี่ <laughs> กลับมากันบ่อยอยู่ เดี๋ยวลองดูปั๊มก่อน
นี่มันก็อุดไว้เนี่ยเห็นไหมนะ
อ๋อ เอาอะไรไปอุดเลย
เห็นไหม
แหมเข้าใจอุดด้วย
อุดไม่มัน
นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ลองดูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาลองหมุนดูดิว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะได้แก้อาการได้ถูกนะครับ โอ้โห น้ำมันก็ไม่ได้ตากฝนนี่ มาไงวะเนี่ย ไม่ออดเลยช่างอะไรมันดังวะ
ของมันนี่
เป็นไง รู้ไหม ชาบละลายหรือเปล่าวะ เนาะ ออดไปเลย
ไม่ดีบล็อกบล็อก
อ่ะโอเคนะครับก็ ต้องเปิดดูชาร์ปก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็เสียง มันดังเหมือนในคล้ายข้อหลวมอะกุกกักกุกกักกุกกัก อ่ะช่างแฟงเอากุญแจมาถอดน็อตตัวนี้ออกเบอร์ 10เนี่ย
ถอดดูเลย
ถอดดูเลย มันดังอย่างนี้ก็ปกติหรือไม่ดังอะเมื่อก่อนอะ
ไม่ดัง
มันเพิ่งจะมาดังกุกกักกุกกักกุกกักเวลาหมุนนะ มันดัง มันผิดปกติครับพี่อย่างงี้ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม
แล้วก็จะจ่ายเงินได้
ได้
ไอ้ตัวที่ซื้อเครื่องมาก็ทำให้ผมนะ
ได้เลย อ้าวได้เลยได้
ถ้างั้นเดี๋ยวดูกันนะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวหาได้
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
คือมันก็หายตรงใจ
โอ้โหเรียบร้อย คอเหวี่ยงไปแล้วดูดิสนิมกินเลยดิพี่น่าจะชาบละลายดูเห็นไหม เนี่ยอาการเนี่ยคือมันร้อน เนี่ยดูข้อเลย โอ้โห
เยอะเลย
เยอะเยอะ น่าจะต้องเจียข้ออยู่แล้วล่ะ น่าจะอาการน้ำมันเครื่องไม่ขึ้น ประเภทเนี้ย ใช่ <laughs> เอาไง <laughs> จะเอาเครื่องใหม่หรือว่าจะ <laughs> ซ่อม
ถ้าให้ซ่อมไว้เนี่ย มันประมาณกี่บาท
มันเราไม่รู้ว่าดูต้องดูลูกสูบอีกนะพี่ว่ามันจะเสียด้วยไหมอะไรไหม
ถ้าสมมติจะเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอะไรตามเนี่ย
น่าจะเกิน งบที่พี่ตั้ง
ประมาณเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวนะลูกสูบ เลยก็ตีไป